ดังพันกรแสดงความคิดเห็นกรณี มายเชื่อใจนักร้องหนุ่มเพราะเคยแช่ว่านชาวเน็ตสะท้อนมุมมองผ่านโลกออนไลน์ จากกรณีรายการโหนกระแส ซึ่งออกอากาศเมื่อไม่นานมานี้โดยพิธีกร หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้เชิญมายบุคคลที่อยู่ในกระแสข่าวความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างนักร้องชื่อดังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และนักแสดงสาวณิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวณิชมาเปิดเผยรายละเอียดและมุมมองของเธอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วงหนึ่งของรายการมายได้กล่าวถึงคำพูดของโตโน่ที่บอกกับเธอว่าเคยแช่ว่านไม่สามารถพูดโกหกได้ซึ่งเป็นประโยคที่ทำให้เธอเชื่อใจในตัวเขาอย่างสุดหัวใจและยอมรับว่าเธอคิดว่าเขาจริงใจกับเธออย่างแท้จริง ข้อความดังกล่าวกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์โดยมีการพูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งในแง่ของความรู้สึกความเชื่อและการตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของผู้คนในความสัมพันธ์ส่วนตัว ล่าสุดนักร้องและบุคคลสาธารณะดังพันกรได้แสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าวผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตนโดยระบุข้อความสั้นๆว่า น่าจะว่านชักมดลูก ซึ่งแม้จะเป็นถ้อยคำที่มีน้ำเสียงติดตลกแต่กลับได้รับความสนใจและถูกตีความหลากหลายแง่มุมทั้งในเชิงความเห็นส่วนตัวและมุมมองต่อประเด็นทางสังคม ผู้ใช้งานจำนวนมากต่างร่วมแสดงความคิดเห็นภายใต้โพสต์ของเขาโดยบางส่วนมองว่าเป็นการสะท้อนความรู้สึกของคนภายนอกที่ติดตามข่าวขณะที่อีกฝ่ายให้ความเห็นว่าคำพูดของดังพันกรสะท้อนทัศนคติที่วิพากษ์ปรากฏการณ์ในสังคมอย่างเฉียบคม ประเด็นนี้ยังคงได้รับการติดตามอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์และยังคงจุดประกายให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับความรักความเชื่อและการสื่อสารในยุคปัจจุบัน